สวัสดีค่ะ วันนี้สองเฒ่าจะเล่าเรื่องอีกแล้วนะคะติดตามนะคะ
จะ อีกแล้ว ครับ ครับสวัสดีครับ
สองเฒ่าวันนี้ อยู่ที่ถ้ำ ค้างคาว อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ถ้ำค้างคาว ภูผาม่านเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ที่มีค้างคาวปากย่น อยู่เป็นจำนวนนับล้านตัว ลักษณะภายในถ้ำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม บริเวณหน้าถ้ำสูงจากระดับพื้นดินประมาณ 100 เมตร ทุกๆวันจะมีค้างคาวออกจาก ปากถ้ำ ในเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ตอนบิน จะใช้เวลาไม่น้อยกว่า 20 นาที โดยการบินเป็นกลุ่ม ยาวนับ 10 กิโล และจะกลับเข้าพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง ใน เวลาประมาณ 5 นาฬิกา จุดที่เหมาะสมในการชมค้างคาว ก็คืออยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบล ภูผาม่าน ตรงนี้จะมีที่นั่ง มีลานจอดรถให้ท่านสามารถ ชมค้างคาวได้อย่างสุขใจ เชิญชมคลิปได้แล้วครับ
1 กิโล
อืม
ถ้ำค้างคาว
อบต.
อบต.
ภูผาม่าน
ภูผาม่าน เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป บริเวณทางเข้าจะเป็นโรงเรียนไทยคริสเตียน
ไทยกิจคริสเตียน
ถึงแล้วครับ ถ้ำค้างคาว อันนี้อะไรครับ ยินดีต้อนรับ
จุดชมวิวนี่นี่นี่ นี่แหละ
จอดรถตรงไหน
จุดชมวิว
จอดรถได้ทั้งสอง
จุดชมค้างคาวนู่นเด้คนมาเต็มอยู่
ครับตอนนี้เรามาถึงอบต.ภูผาม่านแล้วนะครับ เรามาถ่าย คู่รักใหม่ เป็นไงครับ
สวีทหวานชื่น
สวีทหวานชื่น
อยู่หน้าถ้ำค้างคาวค่ะหวานชื่น
ครับผม นู้นนะครับเห็นอยู่ไกลๆนะครับถ้ำค้างคาว เดี๋ยวซูมให้ดูครับ
ไปจุดตรงนั้นแหละจุดตรงนั้นแหละเด่นมองเห็นตรงนั้นน่ะโล่งๆตรงนั้นน่ะ
ตรงอ๋อตรงโล่งๆตรงถ้ำนั่นเองถ้ำชื่อถ้ำนั่นใช่ไหม
นั่นน่ะตรงโล่งๆ
ไปถ่ายที่ถ้ำ ค้างคาว
ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะฮะ คนก็จะมานั่งดู บริเวณที่อบต.จัดให้ตรงนี้นะครับ มาถึงแล้วครับถ้ำค้างคาว ภูผาม่านขอนแก่น
บินบิน เกียร์บิน อีเกีย at ภูผาม่าน อีเกีย at ภูผาม่าน
นะครับถ้ำค้างคาว
ภูผาม่าน
ตัวใหญ่ๆหน่อย เห็นหรือเปล่าครับเห็นไหมมีกี่ตัวเดี๋ยวนับก่อน 1 2มี3ตัวครับมี3ตัว
อีเกียดังมี
ตัวนี้บิน
มาทางนี้
แล้ว ตอนนี้เช็ค ภาพนิดนึงนะครับ อ่านว่ายังไงครับนี่
อีเกียอีเกีย
อีเกีย
อีเกีย
อีเกียนี่คืออะไรครับอีเกีย
แปด ค้างคาว
อ๋อ ค้างคาวนะครับ
ปุ่นมัน
เริ่มออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดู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 
นี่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  ดำดำนี่เห็นไหม
เห็นทันไหม
นี่ป้า ถ้ำปากดำดำเลยไหมมันลังออก
นู่นครับกำลังบินไปนู่นครับนู่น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 
มองผ่านกล้องไม่เห็น
นู่นมาแล้ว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 โอ้โห
ดูจากปากถ้ำเลยส่องจากปากถ้ำ
ส่องจากปากถ้ำมันผ่านกล้องไม่เห็นต้องดูบนท้องฟ้าสีดำสีดำที่จะตัดกับท้องฟ้า
เหรอ เห็นไหม
จะถึงจะเห็น
ปากถ้ำไม่เห็นนะ
ปากถ้ำไม่เห็น
เนี่ยมันเป็นสีดำ
ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยกำลังยำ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 เนี่ย มันก็ผ่านอยู่หน่อย นู่นเห็นว่าเนี่ย
อ๋อออกเห็นแล้วครับเห็นแล้วออกจากปากถ้ำแล้วครับตอนนี้
เอาหวานพูดน่ะมันก็ผ่านอยู่ที่เราผ่านมามันออกไปนู่น มันออกนี่พูด โอ้
ออกมาแล้วครับโอ้โห ให้ดูเฉพาะตรงปากถ้ำนะครับ เขาบินไปไหนกันบ้าง ว้าว เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวจะใกล้ไปดูใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ใกล้มากเลยนะครับ ระยะประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ นู่นนะครับกำลังมาอีกโอ้โห ไม่ทราบว่าเขาจะบินไปหากินทางไหนกันนะครับ ตรงนี้เป็นตรงปากถ้ำนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบนท้องฟ้านิดหนึ่ง โฟกัสแทบไม่ทันนะครับ <laughs> ไปไวมาก ตอนนี้ผมขยับมาอยู่ที่บริเวณ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นที่สวนครับ ถ่ายยากครับถ่ายยาก
สุดลูกหูลูกตาครับ บวกกับ ตะวันกำลังตก สวยมากครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ น่าจะไปตามกระแสลมนะครับลมแรง
ยาวเป็นหลายกิโล
หมดหรือยังยังไม่หมดครับโอ้ย
ไม่มีหมดวันนี้จนกว่าจะมืด
ว้าวสุดยอดเลยครับตรงนี้ ตอนนี้บันทึกเป็นวิดีโอให้นะครับ ดูกับค้างคาวจะเห็นไหม โอ้เห็นอยู่ลิบๆนู่นครับนู่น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 โอเคครับ
บรรลุวัตถุประสงค์
วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้านะครับเรามาดูว่าค้างคาว มีพฤติกรรมอย่างไรในการกลับเข้าถ้ำ
เหมือนกับมันข้ามภูเขา หรือว่ามันมานี่แล้วมันดิ่งลงเราไม่เห็น
สอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันไม่กลับเป็นฝูงครับมันจะกลับทีละตัว
ก็เป็นฝูงอยู่นะนั่นนั่นนั่น
เป็นฝูงเหรอ
เต็มไปนู่นไง นู่นนู่นนู่น แต่ว่า เหมือนกับมันข้ามเขาไปทางนู้น รอดูที่ปากถ้ำไม่มีลงเลย
หรือไปเข้าทางอื่นเหรอ
ไม่ มันจะจับตรงนั้นไงมันจะดิ่งลงมันจะจับตรงซอกหิน แล้วค่อยๆยัดลงมาเห็นไหม
ได้ยินแต่เสียงเหมือนเสียงลมนะครับแต่ไม่เห็นตัวค้างคาว
บ่ขึ้น
ไม่มาแล้วมันก็จะมาจับ ตรงหน้าผาจับนั่นแล้วมันค่อยๆค่อยๆ นี่ เห็นอยู่ดิ เห็นขาวๆเห็นดำๆค่อยตกลงมาอยู่
เขาบอกว่ามันจะค่อยๆดิ่ง ดิ่งลงมาแล้วก็เข้าไปในถ้ำนะครับไม่เห็นนะครับผมส่องยังไงก็ไม่เห็น
ซูมก็บ่เห็น
แต่เสียงนี่ได้ยินครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ